นี่คันนี้ผมก็ทำการเปลี่ยน ชุดลูกปืนเฟืองท้ายนะครับผมถ้าหากรถใคร อยากเปลี่ยนเฟืองท้ายก็แวะมาหาผมได้นะครับนี่นะ คันนี้ก็เฟืองท้ายรู้สึกว่าลูกปืนพวกนี้น่าจะเสียนะครับนี่ผมก็เปลี่ยนออกใหม่หมดแล้วนะนะครับวันนี้ทำรถอยู่สามคันนะครับผมนี่คันที่สองนะครับนี่คันที่สองนี่นะคลิกรุ่นนี้นะ อันนี้คันที่สาม นะอันนี้ติดโค้ดแปดนะครับเลยถอดล้างอยู่นะ เนี่ย นะครับ คันนี้ก็ถอดเฟืองท้าย เป็นลูกปืนใหม่นะครับนี่ลูกปืนเก่าก็จะเสียนะครับผม นี่ก็ต้องล้างนะครับ โอเคเดี๋ยวยังไงก็ถ่ายให้ดูรวมๆนะครับในงาน ที่ร้านนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับค่อนข้างเยอะบางวันนะครับบางวันก็ค่อนข้างแน่นนะครับบางวันก็ไม่ว่างเลยนะบางวันก็ทำไม่ไม่ไม่ทันนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ยนะครับไม่ไม่ไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับ ช่วงเช้าเนี่ยจะทำ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ทำโช้คหน้าแล้วก็ทำชุดข้างนะครับแล้วต่อมาก็มา ทำคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคันนี้นะครับ คันนี้นะ มาแก้ไขเฟืองท้ายดังนะเฟืองท้ายดังแล้วก็คันนี้ก็มาติดโค้ดแปดอีกนะครับนี่นะ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปรวมๆก็แล้วกันนะครับอาจจะไม่มีเนื้อหาอะไรมากมายนะ กดไปละเออกดแล้ว นะผมก็เริ่มประกอบแล้วประกอบแล้วนะครับนี่นะ นี่ก็เฟืองนี่ก็ยังใช้ของเดิมอยู่เนาะนี่เนาะ มันสึกไปนะครับผม นี่ เฮ้ยอันนี้อะไรมันนะ อืม เฟืองก็แน่นอยู่เนาะ มันก็ไม่ค่อยรวมเท่าไหร่หรอก
ใส่เครื่องอัดลงอยู่แล้ว
อ๋อน่าจะเป็นตัวนี้ที่เป็น ตัวกลางนะ โอเค นี่ก็เบี้ยวนะ
งง
โอเคแล้วก็จะยัดเข้าไปเลย เหมือนเดิม
ผมกลัวตัวนี้
ออกบ่
บอกกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้เดี๋ยวออกให้ครับเดี๋ยว
เอาเขาบอกจงว่าเป็นอะไร
นะ
เอาบอกจงว่าเป็นอะไรมันคือเดียวกันบ่
ไปถอดของมันสิดูนะ
ยืมกัน
ถอดมาแล้ววะ
บ่
ตกใจนึกว่าจะถอดของมันแล้วเดี๋ยวเพิ่งไปถอดเดี๋ยวไปใส่ให้ อ่า โอเคเดี๋ยวไปใส่น็อตฝั่งนู้นนะ รถเขาก็จะเละๆหน่อยนะไม่ใช่เละธรรมดาเละมากด้วยนะ อืม โอเคหมุนคล่อง หมุนคล่องตัว นะครับใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวขอเวลาล้างให้พี่ก่อนเนาะ โอเคโอเคตามนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับผมในการเปลี่ยนเฟืองท้าย คันนี้นะครับคลิกร้อยยี่สิบห้าคันนี้นะ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ติดโค้ดอะไรครับพี่ นี่ติดโค้ดอะไรเอ่ย
ติดโค้ดเอ่อโค้ดแปดครับ
โค้ดเลขแปดเขาว่าไงนะ เขาว่ายังไงเลขแปดว่าไงบ้าง
เลขแปดเซนเซอร์หัวฉีดอะไรนะเซนเซอร์ ลิ้นเหรอ
เซนเซอร์ลิ้นเร่งใช่ไหม
เซนเซอร์ลิ้นเร่งครับ
อ่า
แล้วก็เป็นเอ่อลูกเครื่องขึ้นโชว์
อ๋อลูก
เป็นเป็นให้หายครับ
ครับผม
เป็นเป็นให้หาย
โอเคคันนี้ต่อไปแต่ว่าคันนู้นก็เปลี่ยนลูกปืน เฟืองท้ายนะครับผมนะ
ตัวนี้ก่อนเลย
ครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำ สามคันนะครับวันนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะครับผมนะ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วคันนี้ก็เปลี่ยนคันแดงนี่เปลี่ยนลูกปืน ไอเฟืองท้ายนะครับแล้วก็ เปลี่ยนชุดคลัตช์เฟืองท้ายแล้วก็ไอ้นั่นแหละนะ ทาเอามาทำความสะอาดนะครับพวกชุดคลัตช์นะชุดชุดข้างนะครับผม แล้วก็คันคันนี้ก็มา แก้รหัสโค้ดแปดนะครับโค้ดแปดพวกเรือนลิ้นเร่งนะครับผมก็ทำความสะอาด ผมก็ให้พี่เขาน่ะแหละทำความสะอาดเรือนลิ้นเร่งนะครับแล้วก็ช่วยกันประกอบนะครับที่นั่นแหละนะ เนี่ยเราก็เปลี่ยนโช้คใหม่ด้วยนะ ก็ช่วยๆกันนะครับผมก็ไม่ได้ทำคนเดียวนะก็ให้ พวกเพื่อนๆนะครับเขาช่วยช่วยกันทำกับผมแหละเพราะว่า เดี๋ยวมันไม่เสร็จนะครับมันมีสามคันเมื่อเช้า เมื่อเช้านี่มีคันหนึ่งก็คือทำเกี่ยวกับ โช้คหน้านะครับ เช้าก็ทำเกี่ยวกับโช้คหน้าไปคันหนึ่งนะครับเดี๋ยว ยังไงก็เดี๋ยวคราวหน้านะครับผมจะมาทำโช้คหน้าให้ดูนะครับในการทำโช้คเนี่ยมันจะมีความหนึบหนึบหนึบแล้วก็ใส่น้ำมันเยอะมากขึ้นแล้วก็มันจะหนึบหนึบนะเดี๋ยวผมมาขอทดลองก่อนจากรถตัวเองนะครับผม นะ เมื่อเช้าก็เป็นเมื่อเช้าก็เป็น พี ซี เอ็กซ์ ช่วงบ่ายมาก็เป็นคลิก ร้อยยี่สิบห้า นะ ร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี ตัวแรกแล้วก็ แอล อี ดี ตัวสองนะครับผม นะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะครับผม ไปแล้วนะครับผม